สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้มาสายนิดหน่อยนะคะ โอ้ยเกือบไม่ทันพระอาทิตย์วันนี้แอบมีหมอก พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย กำลังสวย เก็บภาพพระอาทิตย์มาฝากทุกคนนะคะ สวยมากๆเลย ทะเลหมอกเชียงคานนะคะ วันนี้มาไม่ผิดหวังค่ะ แอบผิดหวังเมื่อวานนี้นะคะ คนที่พักที่เดียวกันเขาบอกว่ามาถึงแล้วก็ไม่มีหมอกนะคะ วันนี้ก็ลุ้นกันมากเลย แต่ว่ามาถึงแล้วนะคะ ถึงจะสายแต่ก็ยังสวยค่ะทุกคน ใครอยากมายังมาได้นะคะ สวยมากหมอกยังไม่หายไปไหนเลยนี่7 โมงกว่าแล้วเนี่ย สวยจริงๆค่ะ สวยสมคำล่ำลือ ขึ้นมาอากาศไม่ร้อนนะคะ เย็นค่ะ สบายๆ เมื่อวานได้รูปพระอาทิตย์ตกที่ริมโขง เช้ามาได้รูปพระอาทิตย์ขึ้นที่ ภูทอกนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะณภูทอกนะคะ จังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะสายนิดหน่อย แต่ก็มานะคะ วันนี้มีหมอกค่ะ วันนี้มีหมอกนะคะ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้จะ7 โมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีหมอกให้เห็นอยู่ จะพาเดินชมวิวรอบๆนะคะ มีจุดชมวิวเยอะมากๆเลยค่ะ วิวสวยจริงๆ สมคำล่ำลือ